สวัสดีจิกโกทุกๆคนนะฮะ วันนี้มาพบกับผมโจ๊ะนาที Channel นะครับ ในรายการ ESYEN Gaming นะครับ จิบกาแฟไปเล่นเกมไปนะฮะ วันนี้เรามีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจนะฮะ เกี่ยวกับเกม Ragnarok นะครับ เตรียมตัวไปรับชมกันได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับที่เพิ่งมาเริ่มเล่นเกม Ragnarok นะครับ หรือหลายๆคนที่ลืมไปแล้วว่าเราสามารถโอนเงินจากตัวละครรองไปตัวละครหลัก อย่างไร วันนี้ นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะครับในการโอนเงิน อันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่คืนค่าอุปกรณ์นะครับ แล้วเราก็เลือกอุปกรณ์ที่เราจะถอดคืนสภาพออกนะครับ จากนั้นพอเรากดเลือกไปแล้วเนี่ยตัวเมทิลมันก็จะออกไปด้วย แล้วก็เงินก็จะออกไปด้วยสำหรับตัวละครหลักที่ในอุปกรณ์ของเราเนี่ยมีการใช้จักรเย็บผ้าแล้ว ให้เราถอดเมทิลออก แล้วก็เงินมันก็จะออกตามนะครับ จากนั้นเราเอาอุปกรณ์แล้วก็เมทิลเนี่ยไปไว้ในคลังรวม แล้วก็เอาตัวเด็กเอาอุปกรณ์และเมทิลเนี่ยออก หลังจากนั้นเราเข้าตัวละครรองนะครับ แล้วก็ไปที่คลังรวมแล้วเอาอุปกรณ์แล้วก็เมทิลออกมาทั้งหมดนะฮะ เอาตัวละครรองของเราครับเข้าไปในบ้านกิว อันนี้สำคัญมาก จากนั้นเราไปที่ตัวเครื่องจักรครับ มันจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะฮะ อยู่บริเวณมุมขวานะครับ จะเป็นเครื่องจักร Reinforce Metal นะฮะ จากนั้นเข้าไปนะครับก็ กดเลือกอุปกรณ์ของเรา แล้วก็ Enchant อุปกรณ์เข้าไปนะครับ มันก็จะทำการเย็บอุปกรณ์ของเรา Metal ก็จะเข้าไปในตัวอุปกรณ์ของเรารวมไปถึงเงินด้วย จากนั้นทำเหมือนเดิมครับ เอาอุปกรณ์พวกนี้ไปไว้ในคลังรวม จากนั้นเอาตัวหลักของเราดึงอุปกรณ์ ออกมาจากคลังรวม เมื่อเราเอาอุปกรณ์ออกมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปที่ตัวคืนสภาพถอดการ์ดนะครับ จากนั้นก็คืนสภาพอุปกรณ์ เงินทั้งหมดรวมไปถึงเมทิลก็จะออกมาตาม ก็จะออกตามมาด้วยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ง่ายไหมครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการโอนถ่ายเงินจากตัวละครรองไปสู่ตัวละครหลัก จริงๆมันมีอีกหลายวิธีนะครับ การให้ตัวละครรองเราซื้อขยะแล้วเอาไปให้ตัวละครหลักเราขาย แต่ปัญหาคือเราจะเจอค่าภาษีที่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นผมจะเอาตัวละครรองไปฟาร์มเอาขยะและเอาขยะนั้นน่ะไปให้ตัวละครหลักขาย แล้วเอาขยะของตัวละครหลักที่มันราคาถูกๆ เอาไปให้ตัวละครรองเป็นตัวขายนะครับ หรือเราจะคราฟสีก็ได้ครับ เช่น สีขาว สีดำเป็นต้น เดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อเพื่อนๆเล่นไปถึงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าในคลังของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีขยะ ในนั้นมันก็จะมีสีครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีเหลือง สีม่วง สีแดง สีเขียว เนี่ยครับ เราไม่รู้ใช่ไหมครับว่ามันสามารถเพิ่มมูลค่าได้นะครับ เราเอาตัวละครรองของเราเนี่ยครับที่มันพอจะมีเงินนะครับ เอามาคราฟสีดำกับสีขาว ไม่เชื่อเพื่อนลองไปเปิดในตลาดดูครับสองสีเนี้ยติดประมูลตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันใช้วัสดุอะไรบ้าง แล้วเราต้องไปคราฟที่เมืองไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ จากนั้นนะครับเราให้ตัวละครรองของเรานะครับ ไปที่เมืองพอนเทล่านะครับ มันจะอยู่บริเวณ เกือบ มันจะอยู่บริเวณใกล้ๆตู้กาชาตู้ล่างนะครับ และให้เราไปซื้อตรง พ่อค้าที่ขายสินค้าอีเวนต์นะครับ มันชื่อว่า Neutralizer นะครับ หรือเรียกว่าง่ายๆเลยขวดผสมสีนะครับ ตัวนี้ในราคา 20,000 28,000 เพื่อที่จะเอาไปผสมเป็นสีนะครับ จากนั้นก็เอาไปให้ตัวละครรองของเราผสมสี เราถึงเมืองโมหลอกนะครับ ให้เราไปหาเด็กผู้หญิงนะครับ แล้วก็ไปสนทนากับเด็ก มันจะขึ้นกล่องที่มีข้อความว่าทำยาย้อมทรงผมให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วมันจะขึ้นกล่องข้อความให้เรา 5 กล่องนะครับ ให้เราไปเลือกตรงที่เป็นสีขาวหรือสีดำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นสีดำสีที่ใช้ในการทำยาย้อมผมนะครับ ก็จะมีสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ขวดผสมสีของเรา บวกเงินอีก 7,000 เซนีนะครับ แล้วเราก็จะได้สีดำสีขาวก็ทำคล้ายๆกันครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมกับการผสมสีเพื่อที่จะให้ตัวหลักเอาไปขายนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการโอนถ่ายเงินจากตัวละครของเรานะครับ
สุดท้ายท้ายสุดฝากจิกโกทุกๆคนนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางเรานะครับ